ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูกันบ้างนะคะว่าทางสปป.ลาวค่ะได้จัดทำแผนยุทธศาสตร์พัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษนะคะจัดทำตามแผนการพัฒนาช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยดำเนินนโยบายตามทิศทางการพัฒนาของรัฐบาลค่ะเรามาดูว่าเขตเศรษฐกิจที่ได้รับการอนุมัติแล้วนะคะอยู่ตรงไหนบ้างนะคะก็คืออยู่ตรงเขตนี้สีจะไม่ค่อยชัดซะหน่อยนะคะจะเป็นสีเทาเทากลางๆนะคะเข้มกลางๆก็คือเศรษฐกิจสำคัญจะอยู่ตามชายแดนที่เขาอนุมัติแล้วก็คือที่หลวงน้ำทาที่จิตติดกับจีนนะคะทางเวียงจันทร์ที่ใกล้ๆกับจังหวัดหนองคายนะคะแล้วก็ทางคำม่วนที่ใกล้ๆกับมุกดาหารด้วยซึ่งเขตเศรษฐกิจที่จำนวนห้าแห่งที่พูดไปนะคะที่กำลังพิจารณาจะอนุมัติก็คือมีที่เขตเศรษฐกิจพิเศษชายแดนสะพานมิตรภาพแห่งที่สามคำม่วน เขตด่านสากลน้ำเฮืองแขวงไซยบุรีเขตตัวเมืองท่องเที่ยวมหานทีศรีพันดอนแขวงจำปาสักเขตตัวเมืองท่องเที่ยวทุ่งไหหินแขวงเชียงขวางเขตเศรษฐกิจพิเศษซำเหนือและเขตท่องเที่ยวเวียงไซแขวงหัวพันนะคะเป็นสิทธิประโยชน์สำหรับการลงทุนนะคะเป็นโอกาสของนักลงทุนไทยค่ะแล้วก็อาเซียนอยู่ที่ไหนตรงนี้นะคะแผนที่ค่อนข้างชัดแล้วก็ตามที่ตามวางเป้าไว้นะของรัฐบาลสปป.ลาวก็คือเขตเศรษฐกิจทั้งเจ็ดเขตจะเป็นเขตด้านการค้าการบริการการท่องเที่ยวค่ะ